ก็ณเวลาปัจจุบันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมใครที่บอกว่าบ้านเราไม่มีโครงการจะซื้ออาวุธเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะโดยเฉพาะตั้งแต่เราโดนภาษีจากสหรัฐโครงการซื้ออาวุธจากพี่ใหญ่ของโลกก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยเห็นเงียบๆเนี่ยแต่เรื่องเพียบเลยนะครับผมและมีหลายรายการซะด้วยแน่ๆเลย EP นี้เนี่ยต้องทำให้ใครหลายๆคนนะสะเทือนใจอย่างแน่นอนเลยนะครับผมซึ่งวันนี้มันจะมีรายการไหนบ้างที่เราสนใจซื้อจากสหรัฐผมจะพาทุกคนพบกับ 6 แผนการทัพไทยซื้ออาวุธจากสหรัฐปี 2025
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
รายการที่1นะครับผมกองทัพบกเนี่ยขอมาเลยนะว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วและเป็น UTR ที่1เลยที่มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะมีการซื้อยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์เพิ่มเติมเพื่อเข้ามาประจำการในกรมทหารราบที่111นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยซื้อเข้ามาให้ทหารราบ112จำนวน3กองพันไปแล้วมากถึงกว่า130คันด้วยวงเงินในการสั่งซื้อก่อนหน้านี้เนี่ยรวมกันมากกว่า 9,100 ล้านบาทนะครับผมซึ่งไทยเราซื้อเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่ในช่วง6ปีที่แล้วหรือในปี 2019 ซึ่งถือว่าซื้อมาเยอะเลยนะจะว่าไปว่ามาก็แปลกๆนะครับผมบ้านเราเนี่ยเลือกซื้อยานเกราะลำเลียงพลแทนที่จะเป็นพวกยานเกราะต่อสู้หรือไม่ก็รถถังที่ใช้ในด้านของการประจันบานได้ดีกว่ากำลังพลนะซึ่งข้อดีของสไตรเกอร์ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมนะครับผมในแง่ของเทคโนโลยีก็ต้องบอกทุกคนด้วยว่ามันก็ดีเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ถามว่าการที่ไทยซื้อมันมาเราได้คุณสมบัติตรงสเปคสูงสุดของสไตรเกอร์ไหมอันนี้เนี่ยในรายการส่วนตัวยังไม่เห็นนะครับผมเพราะสไตรเกอร์นั้นระบุว่าตัวชุดเกราะเซรามิกให้การป้องกันกระสุนปืนขนาดที่ 30 มิลลิเมตรได้และหากเสริมชุดเกราะป้องกันแบบพิเศษจะให้การต้านทานจรวด RPG ได้เลยแต่อย่าลืมนะครับผมว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีหัวรบระเบิดเจาะเกราะเข้ามาแล้วดังนั้นต้านทานได้เพียงแค่ RPG จึงยังไม่ค่อยเหมาะในสมรภูมิณเวลาปัจจุบันนี้แล้วนะและอีกอย่างหนึ่งสไตรเกอร์บ้านเราก็ติดได้เพียงแค่ปืนกล 12.7 มิลลิเมตรเครื่องยิงลูกระเบิด STK-40 และมีรุ่นต่อต้านรถถังด้วยขีปนาวุธแบบธรรมดาเลยปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรหรือปืนเจาะเกราะที่มีอานุภาพสูงๆอะไรเนี่ยเรายังไม่มีนะครับผม รายการที่ 2 เป็นเฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์คอบบ้านะเอาซะเก่าเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยส่วนตัวผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมกองทัพบกถึงอยู่เฉยๆก็อยากได้ซูเปอร์คอบบ้าทำไมไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ก็ปรากฏว่าไปดูในแง่ของศักยภาพบวกกับราคาก็ต้องยอมรับว่าเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ มีราคาสูงกว่า Cobra ในช่วงที่พีคๆเนี่ยราคาอาจกระโดดไปสูงถึงมากกว่า 2 เท่าได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่ในด้านของศักยภาพการใช้งาน มันก็ดูจะไม่ได้ต่างกันเยอะมีหน้าที่ในการโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนสงครามอย่างเต็มรูปแบบและใช้ในการโจมตีป้อมปราการต่างๆ ได้ ทั้ง 2 ลำก็สามารถใช้งานได้แต่อย่างนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าเทคโนโลยีของรุ่น E-Guardian Apache รุ่นสูงสุดนั้นจะมีความสามารถในปฏิบัติการทางสงครามที่เหนือกว่าเยอะ ทั้งทางด้านระบบอาวุธปืน นี่ก็ต่างกันแล้วนะครับผมรวมถึงระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้วยรอบตัวเครื่องก็มีเยอะกว่า Super Cobra อย่างแน่นอน แต่หากเราต้องการของใหม่ๆ และดูถึงงบประมาณความคุ้มค่า Super Cobra และขยับขึ้นไปอีกหน่อย ในรุ่น Viper เริ่มต้นราคาไปตั้งแต่ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 540 ล้านบาทถึง 1,300 ล้านบาทนะครับผมทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่จะซื้อด้วยและหากไปดูในแง่ของอาวุธอีกเฮลิคอปเตอร์ทั้ง 2 เวอร์ชันก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโทต่อต้านรถถัง ขีปนาวุธ Hellfire ต่อต้านยานเกราะและมีขีปนาวุธป้องกันทางอากาศอย่าง Stingray ซึ่งตามหน้าเสือเนี่ยมันก็ต่างกันที่เทคโนโลยีจริงๆนะครับผม รายการที่ 3 ก็ยังอยู่ในส่วนของกองทัพบกเหมือนกันนะและเป็นอากาศยานซะด้วยอย่างเฮลิคอปเตอร์ขนส่งขนาดยักษ์ 4 นก CS-47 ซึ่งแม้บ้านเราเนี่ยจะมีการปลดประจำการออกไปนานแล้วนะเพราะความเก่า แต่ปัจจุบันนี้หากดูในฝากฝั่งของกองทัพสหรัฐ พวกเขาก็ยังมีการใช้งานอยู่นะ ซึ่งตามคำแถลงของท่านรองรัฐมนตรีภูมิธรรม ก็ระบุว่าทางกองทัพบกนั้น สนใจเฮลิคอปเตอร์ซีนุกเป็นเครื่องมือ 2 นะ ซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยก็ถือว่าราคาของเฮลิคอปเตอร์ซีนุกนั้นมีความแพงอยู่แล้วนะครับผมจากการซื้อขายในช่วงของปี 2023 ให้กับเยอรมนีเนี่ยตกอยู่ที่ราคาเฉลี่ยต่อเครื่องมากถึงกว่า 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ราคาพอๆกับเครื่องบินรบกันเลยทีเดียว แพงซะยิ่งกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีซะอีกนะครับผมทุกคนนึกดูสิ แต่ของเยอรมนีเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งและซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไปกันอีกเยอะ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับผมหากเราไปดูคลังเครื่องบินขนส่งของกองทัพสหรัฐแล้ว ที่เราอยากได้แบบขนส่งหนักๆไปเลย มันก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ซีนุกเวอร์ชันเดียวนี่แหละนะที่สามารถขนส่งกำลังคนได้ทีหนึ่ง30-40 คน รองลงมาก็จะเป็น King Stallion ซึ่งสามารถใช้งานหนักได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของราคาทำเอาขนลุกขนพอง คนละเรื่องกับซีนุกเลยนะครับผมมันแพงกว่าเยอะ และที่เหลือในคลังของเครื่องบินสหรัฐก็มีทั้ง V-22 Osprey Black Hawk แต่พวกมันก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักได้น้อยกว่าซีนุกดังนั้นหากเราต้องการการบรรทุกของเฮลิคอปเตอร์ซีนุกก็ถือว่าตอบโจทย์ และรวมถึงเรื่องของราคาด้วย เครื่องมือ 2 ก็ถือว่าไม่เหลวนะครับผม โดยตามข้อมูลระบุว่าเครื่องบินซีนุกรุ่นกลางๆที่ผลิตในช่วงของปี 2000 อย่างรุ่น F มันมีศักยภาพในการรองรับน้ำหนักได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 11 ตัน การเติมน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ครั้งบินไปได้ไกลสูงสุด 750 กิโลเมตร ทำความเร็วระหว่างบินเนี่ยได้ที่ตัวเลข 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และภายในสามารถรองรับกำลังพลได้สูงสุด 36 ที่นั่ง หรือเป็นการรองรับต่อไปพยาบาลได้สูงสุด 24 จุด และสามารถขนส่งยานเกราะหนักๆได้อย่างเช่นรถฮัมวี่และปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรได้อีกด้วย รายการที่ 4 เป็นเฮลิคอปเตอร์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมแต่มาในรอบนี้เป็นของกองทัพเรืออย่างเฮลิคอปเตอร์ซูคอยกี้ S70 ในเวอร์ชันรุ่น I ซึ่งก็เป็นรุ่นพัฒนาของเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคนั่นแหละนะโดยในรุ่นของ S70I รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศโปแลนด์เท่านั้นสามารถใช้งานได้ในหลากหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางด้านการทหารภารกิจการค้นหาและกู้ภัย ซึ่งก็เชื่อว่ากองทัพเรือจะนำมาใช้ในการกู้ภัยทางท้องทะเล การขนอุปกรณ์ทางการแพทย์การลาดตระเวนและใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทำโครงสร้างออกแบบให้ทนต่อการยิงโจมตีด้วยอาวุธขนาดเล็กๆได้ และวัตถุระเบิดเบาได้นะครับผมค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองไม่ใช่น้อยแถมยังเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อนข้างจะทันสมัย ฟังก์ชันการสั่งงานเนี่ยเป็นหน้าจอดิจิทัลทั้งหมดติดฟังก์ชัน มีระบบการบินอัตโนมัติและระบบจัดการการบินตัวเองของระบบ AI ซึ่งสำหรับเฮลิคอปเตอร์ S70 ของกองทัพเรือตามข้อมูลที่รัฐมนตรีภูมิธรรมให้ข้อมูลเอาไว้นะครับผมระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ S70 นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในภารกิจการจัดหาอากาศยานปราบเรือดำน้ำตามการรายงานของสมุห์ปกขาวแห่งกองทัพเรือ แต่ก็ต้องชะลองบไปก่อนนะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยกองทัพเรือไทยยังต้องทำการค้นหากองเรือฟริเกตให้ครบ 8 ลำไปก่อนนะครับผมสำหรับดูแลทั้งเขตอันดามันและอ่าวไทยและที่สำคัญไปกว่านี้เนี่ยอย่าลืมว่าโครงการเรือดำน้ำของไทยที่สั่งซื้อมาจากจีนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปไหนอีกด้วย ยังอยู่ในขั้นตอนของการติดต่อกับทางเยอรมนีอยู่เลยสำหรับรัฐบาลไทยณตอนนี้ ซึ่งราคาเฉลี่ยในช่วงของปี 2019 จากดีลของโปแลนด์และฟิลิปปินส์มันจะมีราคาต่อหน่วยเนี่ยอยู่ที่ลำละ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำนะ นี่คือรวมอุปกรณ์การบินขั้นสูงการฝึกอบรมลูกเรืออะไรต่างๆแล้วด้วย รวมอยู่ในราคานี้เลย หรือคิดเป็นราคาไทยนะครับผมก็อยู่ที่ลำละ 660 ล้านบาทไทย ซึ่งก็ถือว่าสูงเหมือนกันแต่เทคโนโลยีในการตรวจจับมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะตัวนี้เนี่ย รายการที่ 5 เป็นของที่ใหญ่มากๆเหมือนกันนะและใหญ่มากๆซะด้วยอย่างเรือฟริเกต ชื่อชั้นเรือว่าโอลิเวอร์ฮาซาเพอร์รี่ปัจจุบันเรือในคลาสนี้เนี่ยถือว่าเก่าแก่มากๆแล้วนะครับผมไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกัน ที่ถูกผลิตขึ้นมาใช้งานเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของปี 1977 ดูลักษณะหน้าตาเรือไม่ได้เป็นยุคใหม่อะไรเลยเป็นแบบยุคเก่าๆ 7080 จากค่ายของสหรัฐนู่นเลยนะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อมันจะเป็นที่ต้องการของกองทัพเรือไทยด้วย แต่อย่างนั้นก็ระบุภายใต้การของงบประมาณ การจัดซื้อเรือฟริเกตลำใหม่ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยได้ขอซื้อไปจำนวน 2 ลำ แต่ได้เงินกลับมาเพียงแค่ 17,500 ล้านบาทเท่านั้นในราคานี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะได้เรือฟริเกตที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยนะโดยเฉพาะจากค่ายของสหรัฐเป็นไปแทบไม่ได้โดยเรือลำนี้เนี่ยถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆนะครับผมใหญ่ซะยิ่งกว่าเรือภูมิพลที่ตัวเลข 4,100 ตัน ตามการรายงานระบุว่าหากมีการสั่งซื้อเข้ามามันจะมีอายุในการใช้งานอยู่ที่ตัวเลข 15 ปี แต่ก็จะเป็นดีลที่เป็นไปได้ยาก เพราะน่าจะใช้งบประมาณในการปรับปรุงเรือสูงมาก พอๆกับการลงทุนปรับปรุงเรือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็เรือพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในช่วงก่อนหน้า ที่พึ่งพาการซ่อมบำรุงและอะไหล่จากสหรัฐเท่านั้น โดยเงิน 17,000 ล้านบาทจะให้นำมาซ่อมเรือเนี่ยเขาเชื่อว่าก็น่าจะหมดลงไปแล้วนะครับผมเป็นไปได้ยากมาก ที่จะมีการซื้อเรือคลาสลำดังกล่าวนี้ขึ้นมา ซึ่งก็อย่างที่ว่าไปแหละนะ นี่เป็นเรือในยุคปี 1970 เป็นเรือที่อดีตขายดิบขายดีมีการผลิตและส่งออกไปมากถึงกว่า 9 ประเทศทะลุ 70 ลำ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยเรือดังกล่าวนี้ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งขีปนาวุธตระกูล SM-1 ทุกคนนึกดูสิ ขีปนาวุธยังเป็นตระกูล SM-1 อยู่เลย เวอร์ชันแรกๆเลยนะครับผมขีปนาวุธประจำการเรือก็มีฮาพูนอยู่อีกด้วยอันมาพร้อมกับเครื่องยิงขีปนาวุธโดยเฉพาะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยใครหลายๆคนนะครับผมจะรู้จักกันดีในช่วงของสงครามอิรักอิหร่าน เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอีกเรือรบลำหนึ่งของสหรัฐลำล่าสุดเลยก็ว่าได้ ที่ถูกจัดการด้วยขีปนาวุธจากสงคราม ซึ่งในครั้งนั้นเองผู้ที่จมเรือลำดังกล่าวได้ก็เป็นฝั่งของกองทัพอากาศอิรัก ด้วยการยิงขีปนาวุธเข้าโจมตี รายการที่ 6 เป็นของกองทัพอากาศนะครับผมซึ่งขอใช้คำว่าปัจจุบันนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เราต้องไปซื้อจากสหรัฐนะ แต่ว่าสิ่งที่สหรัฐเสนอมาให้เรานั้น ก็คือเครื่องบิน F-16 รุ่นการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็แล้วกันนะครับผมแถมเป็นดีลครั้งล่าสุดที่เขาพยายามง้อให้เราเนี่ยซื้อจากสหรัฐ ก็จะมีการแถมระบบลิงก์16 เข้ามากับตัวเครื่องด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะ จะให้ลิงก์16 กับเครื่องบิน F-16 จากฝูงบินที่ 403 ทุกลำเลย ที่มีมากกว่า 18 ลำจะได้ทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่มีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปวดหัวอยู่แล้ว ซึ่งในครั้งนี้เองสหรัฐก็เสนอมาให้เรา แต่ก็อย่างที่ใครทราบกันว่าปัจจุบันนี้กองทัพอากาศไทย ได้ทุ่มงบประมาณทั้งหมดไปซื้อที่กริปเพนของสวีเดนหมดแล้วดังนั้นในเรื่องของ F-16 ส่วนของกองทัพอากาศปัจจุบันนี้ยังไม่มีอะไรนะ ขอเอาเรื่องกริปเพนให้จบก่อนเพราะยังรอการอนุมัติจากครม.อยู่เลย และเชื่อว่าจะมีการเตรียมลงนามเซ็นสัญญาเนี่ยตามโรดแมปของกองทัพอากาศน่าจะอยู่ที่ปลายเดือนมิถุนายนสำหรับการสั่งซื้อนะไม่ได้มีอะไรนะครับผมสำหรับกองทัพอากาศปี 2025 นี่นะเงียบๆไปเลย